นกนะครับที่ควรจะ นำไปฝึกต่อนะครับ ก็คือตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ฝึกต่อ หมายถึงว่าให้ได้อายุกรงก่อนให้คุ้นเคยกับเราก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาคุย เรื่อง วิธีฝึกนกนะครับฝึกนก จะเป็นเป็นนกต่อนะครับ มีหลายอาจารย์ที่ ชี้แนะมานะครับจักรพงศ์ก็ได้มา เล่า ให้พี่น้องได้เป็นความรู้เพิ่มเติมอีก หน่อยนึงนะครับ ก็แต่ละอาจารย์ก็คงจะไม่ห่างกันมาก ความแตกต่างนะครับ สำหรับ นกนะครับที่ควรจะ นำไปฝึกต่อนะครับก็คือตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับฝึกต่อ หมายถึงว่าให้ได้อายุกรงก่อนให้คุ้นเคยกับเราก่อนนะครับ บางที ก็มี อายุประมาณสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็ไปก็ไป ฝึกแล้วนะครับมันฝึกได้มันต่อดีตัวติดดีนะครับนกมันมันเป็นนก วัยรุ่นกำลังจะคึกจัดๆก็สามารถที่จะออกต่อได้เลยต่อไปเรื่อยๆปี หนึ่งปีนะครับพอผัดขนปุ๊บนะครับอันนี้คือ สิ่งที่ตอบรับมานะครับผลตอบรับมาก็คือ พอ ผัดขนปุ๊บนะครับครบปี ผัดขนปุ๊บ พอปีหลังมาไม่ไม่ไม่อยากเอาแล้วครับไม่อยากเล่นนะ วันนี้ตามประสบการณ์นะครับตามที่เห็นมาครับ ไม่อยาก นั่นเลยขันดีแต่อยู่บ้าน ออกป่าไม่ค่อยเอานะครับไม่ค่อยเอาไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากขันขันแป๊บเดียวนกป่ามาก็ไม่ไม่พูดไม่จาแล้ว นะครับ นี่แหละคือการฝึกนกที่อายุกรงน้อยนะครับ อายุกรงน้อยฝึกนก อายุกรงน้อยสามารถที่จะไม่ไม่เดาะนะครับ ไม่ ไม่หลบนกนะครับขันแต่เวลา นก ป่ามานะครับช่วง ที่เขาผัดขนนี้ไม่เอาเลย จะดีแต่อยู่บ้านแล้วทีนี้ จะเป็นนกบ้านแล้ว ขันอยู่บ้านขันดีนักแล พอเอาขึ้น ไปพาดใส่ กรงใส่พะเนียดไปแขวนออกนอกบ้านไม่เอานี่ครับนี่แหละคือผลผลไม่ดีนะครับสำหรับ นก ฝึกอายุน้อยนะอายุกรงน้อยนะครับ แล้วทีนี้ พวกที่ หนึ่งปีขึ้นไปนะครับเขาจะคุ้นเคยกับเราคือนกที่อยู่ในกรงนี่ครับอาจ หมายถึงคึกหมายถึง ไม่กลัวใครแล้วนะครับ เต็มที่แล้ว เอาไปไหนก็ขัน แขวนตรงไหนก็ขันพาดตรงไหนก็เอานะครับเอาขึ้นต้นคือ ขันเลยนะครับ ให้พี่น้องเปรียบเทียบว่าอย่างนี้นะครับเราเอานกเราออกไปต่อครับออกไปต่อ อพอต่อปุ๊บ วันนี้ ถึงจะติดนกหรือไม่ติดนกก็ช่างนะครับ นกต่อก็ได้นกฝึกก็ดีนะครับลองลองดูนะครับ ให้ พี่น้องเปรียบเทียบดูว่าตอนออกไปนี่คึกขันดีมากเอาไปไม้ไหนก็ขัน ครับพอกลับบ้านนะครับ นกเราจะมานั่งซึม อันนี้อันนี้ ด้วยประสบการณ์นะครับ นั่งซึม เหมือนที่เหนื่อยมาก ครับออกไปพลาดออกไปต่อมานี่ครับถึงไม่ติดนกก็ช่างนกเข้ามาร่วมไม่ติดนกก็ ช่างมันจะมันจะซึมของเขาเอง นี่แหละครับเอ พยายามพยายามไอ้ดูอาการของนกนะครับเมื่อเราเอาออกไปต่อแล้วกลับขึ้นมาบ้านมันจะเป็นยังไง ถ้าติดนกนะครับ ถ้าติดนกบางคนนะครับ ก็ นอนหลับบ้างนะครับไปนอนฟังนกพอฟังเพลินๆไปก็หลับไป นกไปติดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับติด เราไม่รู้นะครับ อพอไปดูแล้วติดนานนะครับ ติดนานจนโอ้โหคอนพะเนียดโดนหลังจน ขนกระจุดกระจุยออก หลังลอกพูดง่ายๆหลังลอกนะครับ ก็ทำให้นก ที่ติดนานก็ดิ้นดิ้นไปดิ้นมานก ซึ่งเอาไปออกเอาไปต่อนะครับ เอาไปต่อซึ่งเป็นนกฝึกอยู่ ตกใจตื่น นะครับ ติดนานกลัว ครับ ทำให้หยุดได้หยุดพักไปสักพักหนึ่งนะครับหยุดพักไปสักพักหนึ่งไม่กล้าจะสู้ บางตัวในร้องอึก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 เลย นะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ นก อยากให้ติดนานนะครับถ้าไม่ใช่นกต่อจริงๆนะครับนกต่อจริงๆเนี่ย ให้ ติดนานนี่เขายิ่งคึกนะครับเดินวนออกจะมาตีนะครับถ้านกไปฝึกอยู่เนี่ยให้ติดนานเนี่ยโอ้โห ได้เสียเลยแบบนี้ ร้องอึกอึกอึกเลยกลัว นะครับกลัวตกใจนะครับ อันนี้นะที่พี่น้อง เห็นว่านกป่ามันไม่เข้า มันไม่เข้าตีนกเราเพราะเหตุใดนะครับก็คือเหตุนี้แหละครับ ไปปล่อยไว้ให้ติดนานๆแล้วนกนกป่าไปยืนดูอยู่ข้างๆอยู่เอ่อ ตามเนี่ย ตามไอ้ ต้นไม้นะครับตามกิ่งไม้ นกติดอยู่เนี่ย ตัวอื่นก็ไปเกาะมองดูอยู่ข้างบนครับ แล้วก็ทำให้นกมันรู้ครับมาตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้มันรู้อยู่นะครับ มันจำไว้พอติดพอเข้าไปปุ๊บเห็นนกตัวนี้ก็ไม่กล้าจะ ไปเหยียบคอนนะครับนี่แหละคือนกที่ ไม่ไม่เหยียบพะเนียดไม่ลงคอนนะครับไม่โดดใส่คอนไม่โดดใส่นกต่อก็คือแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเขากลัวเพราะว่า เห็นเห็นพวกติดแล้ว ครับก็เลย ต้องต้องระมัดระวังบ้างนะครับเป็นการ แหยงไปเลยเนี่ยแบบนี้ครับ ถ้านก ต่อนี่ไม่เป็นไรครับ อ่า ปล่อยมันติดอยู่นั่นมันก็ขันเรียกอยู่นั่นเรียกเปลี่ยนเรียก เล่นของเขา ออดอ้อนเบาๆไปเรื่อยๆนะครับถ้านกต่อมืออาชีพนะครับ ถ้านกฝึกเนี่ย ถ้าปล่อยติดนานๆอย่างนี้มีปัญหานะครับมีปัญหาจะตกใจตื่นไม่ไม่เล่นเอาย้ายลองย้ายต้นใหม่นะครับไม่ใช่ว่าติดนกเลยนะครับไม่ใช่ว่าติดนกแล้ว เอาไป กลับบ้านเลยลองดูได้หลายนะครับ ในการฝึกนะครับในการฝึกลองดูไม้ที่สองเมื่อติดนกแล้วเป็นยังไงนะครับ ไม้ที่สามถ้าติดอีก ก็ไม้ที่สามเป็นยังไงที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเล่นได้ อึดได้ทนก็นั่นแหละเป็นนกต่อที่ดีมากนะครับเป็นนกต่อที่ดีมากถ้า ถ้าเป็นส่วน ส่วนมากในนกต่อเนี่ย บางคนติด ติดปุ๊บ เอากลับบ้านเลยก็คือได้แค่นั้นนะครับคือการฝึก ไม้สองไม้สามนี่เขาจะไม่อยากเล่นแล้ว นี่คือเหตุผลว่านกเนี่ยเราควรฝึกแบบไหนนะครับฝึกแบบไหนก็เป็นแบบนั้นครับไม้ที่หนึ่งไม่ขันก็มี ลองไม้ที่สองอ่าถ้าถ้าเอาไปฝึกนะครับ ไม้ที่สองจะขันหรือเปล่า ถ้าไม่ขันไม้ที่สามขันไหม ถ้าขันก็โอเค อ่าเราก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆส่วนนก อ่าฝึกแล้วพยายามนะครับนกเอาไปฝึกเนี่ยพยายามอย่าให้ อย่าให้นกของเราถ้ามันติดอย่าให้ติดนาน ติดปุ๊บเอาออกปั๊บ ย้ายคอนไปพาดต้นใหม่เลย ย้ายต้นเลย เขาขันอีกหรือเปล่านะครับถ้าติดนานเขาจะตกใจตื่นต้องรอให้เขากลับบ้านแล้วก็ไปขันใหม่เรียกขันเรียกขันโยนขันเรียกอยู่บ้านก่อนลงคอนก่อนค่อยมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้วิธี วิธีฝึกนกใหม่นะครับ ก็ แนะนำให้น้องๆมือใหม่นะครับว่า ควรทำแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้ติดนานจนหลังลอกนะครับหลังลอกหมายถึงขนกระจุกกระจุย เห็นแต่เห็นแต่หนังนะครับเพราะว่าขนหลุดออกหมดดิ้นนานนะครับ อันนี้ก็ให้ให้ระมัดระวังดูเอานะครับลุ้นเอา นี่นะ นกที่ เอาไปต่อนะครับ ต่อต่อเร็วนะครับคือพวกนกที่ มาได้ปุ๊บได้สองเดือนสามเดือนมันคึกมัน นั่นขึ้นมาไปต่อเลยไม่ดีนะครับอันนี้คือบอกว่าไม่ดี ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ถ้าอยากเล่นนานนะครับ เล่นนานเล่นได้อึดได้ทนก็คือเอานกอายุดีๆนะครับอายุกรงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปบางอาจารย์สองปีเขาค่อยเล่น นะครับเขาเขาใจเย็นนะครับ สองปีเขาค่อยเล่นเขาเขาค่อยออกฝึกฝึกแล้วก็เป็นต่อเลยนะครับนกพวกนี้ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ นกต่อไม่ใช่ว่าจะเป็นนกต่อ อ่า ต่อได้เลยนะครับ บางคนเข้าใจว่าได้นกต่อไปกูไปต่อเลยเออกูไม่ฟังใครนะไปต่อนกต่อกูดีไม่ใช่นะครับ นกต่อก็ ก็เป็นนกต่ออยู่นะครับแต่เวลา เราออกไปต่อนะครับ มันก็ ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าของใหม่นะครับ หรือ เอาขึ้นพะเนียด พางแบบไหน เจ้าของเก่าเขาพางแบบไหนนะครับพางพะเนียดแบบไหนพางทึบหรือไม่ทึบนะครับนกชอบเล่น ต้นไหนนะครับ ชอบ เอาไป พาดทึบหรือพาดโปงนะครับนี่เราต้องศึกษากับเจ้าของนกก่อนนะครับว่าเขาเล่นแบบไหนนะครับนี่แหละก็คือนกต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปยัดเลยนะครับเราต้องไปศึกษา จิตใจเขาก่อนนะครับว่าเขาชอบแบบไหนนะครับอ่ะ ก็คือสรุปว่านะครับ นกที่ควรออกไปฝึกก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ สามสี่ปีขึ้นไปก็ ยิ่งดีนะครับถ้า นกที่คึกไวๆนะครับได้มาสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนมาคึกแล้วลงคอนขยับปีกเชื่องแล้ว นอกจากนะครับนอกจากนกที่เขาปล่อยนะครับเราไปต่อได้มาใหม่นะครับมันก็น่าจะเล่นได้เลยนะครับ ถ้านก ป่านะครับมาเป็นแบบนั้นแสดงว่าคึกมากเอ่อตอนช่วงที่เขาเราได้มาช่วงจังหวะเขาคึกเอาไปต่อต่อได้ครับติดนกดีมาก เพราะว่านกเขายังอ่อนอยู่นกป่าเขารู้นะครับว่า เอ่อเป็น นกอ่อนแต่ทำไมมันห้าวขนาดนี้นั่นแหละก็เลยติดนกไวนะครับติดนกไวเพราะว่า มันอ่อนอยู่พวกนกป่าจะเข้ามาตีนะครับเข้ามาตีก็เลยติดพะเนียดนี่แหละครับเหตุผลที่ ทำให้นก ที่ได้มาเร็วทำไมถึงหมานปีแรก ปีที่สอง จบครับจบไม่ไม่นั่นได้นกแต่ไม่ไม่ไม่ดีเหมือนเดิมครับก็ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรนะครับอุปกรณ์ต่อนกต่างๆหรือนกต่อ นกฝึกต่อนะครับ ที่ท่านให้ความไว้วางใจนะครับมากว่าสิบปีขึ้นไปแล้วครับที่อยู่ใน ที่เราเห็นกันใน YouTube มานะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้สูงวัยนะครับอยากจะได้นกฟังอยากจะได้นกเลี้ยงไม่ได้ไปต่อเอามาฟังจักรพงศ์น้ำเสียงดีๆก็คุยกับจักรพงศ์ได้นะครับโดย โทรสอบถามส่วนตัวเบอร์ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด สอง หก สาม หกสอง ทักไลน์ส่วนตัวนะครับอันนี้คุยกันทางไลน์นะครับคนผู้สูงวัยอย่างเรานี่ต้องคุยไลน์กันเท่านั้น <laughs> จะได้เห็นคลิปด้วยนะครับจักรพงศ์จะได้ส่งคลิปให้ดูนะครับว่าชอบแบบไหน ชอบลักษณะไหนนะครับ ก็ ทักมาได้เลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับหน้าฝนแล้วนะครับให้พี่น้อง รักษาสุขภาพนะครับเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝน หยุดตกนะครับร้อนนะครับทำให้เกิด เป็นไข้เป็นหวัดนะครับให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับออกต่อนกก็ ให้ รักษาตัวเองให้พ้นจากภัยนะครับไปกับวัยรุ่นนะครับให้ให้เขาดูด้วยนะครับ น้องๆที่ไปด้วยอาจารย์ใหญ่ก็ไปด้วยก็ ดูแลอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับ ก้มก้มเงยเงยอาจจะเป็นวิงเวียนศีรษะนะครับให้ให้ดูแลกันด้วยนะครับชาวนกเขาของเราก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับของจักรพงศ์นะครับอยากได้นกอยากได้เพนียดอยากได้อาหารอยากได้ ดินดำ ก็สั่งจักรพงศ์ได้นะครับโดยทักไลน์มา ทักเฟซมาทัก ติ๊กต็อกมาก็ได้ครับเบอร์โทรทักมาครับ ก็ สรุปนะครับว่าการ ฝึกนกนะครับก็ฝึก นกอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ถ้าอายุน้อยๆมันเล่นก็อย่าเพิ่งไปฝึกนะครับใจเย็นๆเอาไปแขวนตามบ้านเราก่อนท่านจะได้นกดีนะครับนกต่อถ้าแบบนั้นหายากนะครับที่เล่นได้เร็ว เราควร ใจเย็นๆก่อนอย่าไปนั่นนกต่อเรามีเล่นเราก็เล่นไปเอา เอาตัวที่มันเก่งๆนี่ ไว้ก่อน เดี๋ยวได้อายุค่อยว่ากันครับอ่ะก็คุยมานานพอสมควรครับก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ